ปากสวยมาก สิ่งบอกเลยว่าสิ่ง ตังแบบว่าแต่ละบาทไปหาได้คนนั้นคนนี้เอาไปยิงเอาไปใช้แบบผิดกฎหมายนี่คือแบบรับไม่ได้เลยเร่ง พยายามเลยนะพยายามแบบว่าเงียบมาตรงคืนสามคืนนะทำใจตัวเองว่า move on แล้วเรา move on แล้วใช่ไหมไม่ค่ะความรู้สึกเต็มอกเต็มใจ ให้ที่ดีที่สุดคือให้อภัยแต่ว่าคนเราอะเรื่องบางเรื่องอะ มันให้อภัยไม่ได้อะ ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะต้องรอเวลา รอให้เวลาผ่านไปมันถึงจะดีขึ้น รักหมื่นพอวะนี่รักแสน ถ้ารักหมื่นนะพี่ไม่พูดเลย ถือว่าทำบุญ ครึ่งล้านเนาะ คนที่ว่าเขาเดือดร้อนเนาะทั้งชีวิต ช่วยคนจนได้กี่คน เอาไปให้โบพนันออนไลน์ ข้อเสียของปีคือใครอยู่รอบตัวปีเนี่ยจะเข้าถึงเงินปีได้ดีมาก ได้ง่ายมาก แต่ปีอยู่กันแบบไม่เคยมีปัญหาไงป้าน้อยป้าแนนในสู้ น้องบีที่เพิ่งมาก็ไม่มีปัญหากันนึกออกไหม เพิ่งมามีเคสนี้ ก็นักเลย ดันช่วงสงกรานต์นี่ก็เป็นยอดที่มาก โหแทนชายโหนี่ต่อไปต้องระวังต่อไปคือไม่ไว้ใจใครแล้ว no ทำไมสว่างจังบ้านพี่มีไฟไฟเยอะเลยเมื่อก่อนไม่ชอบเจนนี่ ปากจัดมากแต่ตอนนี้เจนนี่น่ารัก ขอโทษทีพี่ที่ปากจัด <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยปากจัดแล้วช่วงนี้โตขึ้นแล้ว แต่ก็อย่าให้วีนเหมือนกันบางทีมันก็เนาะ คนเรามันจะแบบอดทนได้ถึงไหน แม่ไม่ต้องไว้ใจใครง่ายๆนะได้เลยรับทราบ เราต้องไม่ไว้ใจใครง่ายๆจ้าและเราต้องไม่ให้คนพิษลอยนวล ทุกคนต้องได้รับบทเรียน
จ้า
ไม่ได้เบี้ยคืนก็ต้อง
ดาว
ติดร่างอย่างเดียว หลายคนบอกทำไมแรงทุกวันแรงกันไม่ได้เบี้ยคืนกันแรงอยู่นี่เลยทุกคนแรงอยู่ตำรวจจับนู่นเลย
แม่งจำได้ด้วย
แรงจนได้นู่นเลย
บางเบียร์ขึงลาน ใส่หนังยิ้มใช่ไหมใช่ไหม
รับแดนเซอร์เพิ่มไหมตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้รับเพิ่มนะ ยังไม่ได้รับใครเพิ่มเลยแล้วก็ต่อไปจะรับใครมาอยู่ใกล้ตัวนี่ก็ต้องแบบว่าเลือกนิสัย แล้ว ต้องขัดแล้ว สิงห์บุรีเมื่อวานน่ารักโอ้ยขอบคุณค่ะเมื่อวานเสียงดนตรีเบามากเลยทุกคนว่าไหมแต่ก็ไม่เป็นไรงานวันแรก
ทำไมไฟดับอ่ะคุณแม่ไฟดับ คุณแม่ดับฟังวิใคร
แม่แจ๊ค
แม่สวัสดีค่ะ
แม่เราแต่งห้องนี้นะ
แต่งห้องไม่แต่งตรงนี้
ว้ายใครมา ขอกอดหน่อยค่ะขอกอดหน่อยค่ะขอกอดหน่อยค่ะขอกำลังใจหน่อยขอกอดหน่อย ยูจ๋า
อะไร
ยูจ๋าก่อน ยูจ๋า
ไหนหรอ
มามีเหนื่อยจุ๊บมามีจุ๊บกับปาก
อะไรอยู่ค่ะ ไม่ใช่กันนินทา
ไหนจุ๊บกับปากยังไง
อาแจ็คซื้อชุดอินเดียให้อยู่ๆด้วย
เหรอ
มามีเหนื่อยนะ
นะ
หาพี่ดี
หาพี่ตีต้องกอดมามีก่อนมามีเหนื่อยต้องให้กำลังใจกันนะลูกอืม
เอา อืม
ไอ้พี่ดี
ค่ะ
ป้าแจ็คซื้อชุดอินเดียมาให้อยู่ๆนะ
เดี๋ยวเราใส่ชุดอินเดียกันนะ คืนนี้นะ
อืม
คุณแม่ค่ะ
โอเคไหมลูก
เอาหาพี่ดี
เซ็ตลูก
ได้ค่ะยิ้มหวานให้พี่หนึ่งติ
อี
ชื่อเด็กหญิง
อีตา
หนู
ดู
หนูไปไหนมาหนูบอกก่อน
มา
ไปไหนมา
ไป เต้า
ไปกินข้าวแล้วไปไหนอีก
ไปไหน
ไปกินข้าวกับใครคะ
น้องจับป๊าป๊า
กับป๊าป๊าใครอีกลูก ป้านกใครอีกคะ หนูรู้ไหมว่าหม่ามีไปทำงานหม่ามีคิดถึงหนูมากเลยรู้ไหมคะ
ว้าไปเตะบอลนะ
อ้าว อ่าป้าไปเตะบอล ยูอยู่บ้านเล่นกับพี่ตีเนาะ ยูไม่ไปเตะบอลนะ โอเคไหมคะ
โอเค
อ่าไหนช่วยนับวันถึง ten ก่อนเดี๋ยวไปหาพี่ตี one
One, two, three,
สวยมากแม่
four, five,
เธอแต่มันใส่ไม่ได้นะ
six, eight, nine, ten.
เย้ไปลูกแบบเล่น
ใหญ่ไปใช่ไหมคะ
น้องไปเล่นนะคะโอเคไหมคะ
Da.
อืมรักลูกนะคะ
อืม
อาจจะไปด้วย
บอกว่าป้าไปเตะบอลดีๆนะบอกเร็ว
มาเร็ว มาลองชุดกับป้าแจ็คก่อนเร็ว
น่าจะไม่ลองแม่ไว้ใส่ทีเดียวเพราะถ้าลองแล้วคันนางจะไม่ใส่อีกเลย
เอาเหรอ
เราต้องแบบว่าทีเดียว
เอาแป้งฝุ่นรูป
เอออย่างนั้นค่ะ
เอาแป้งฝุ่นรูป
ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายคอนเทนต์ตามที่ทุกคนขอมาก็คือ
อะไรก็อังกะลี
อากาศ เหนื่อย โอ้ยส้มเจนจัมโบ้วันนี้ทำไมมันลดขนาดนั้นวะ
จริงเหรอคุณแม่
ใช่
ดูสิเนี่ย
หกสิบซองนะมึง
โอ้
หกสิบซองลดอะไรขนาดนั้นนะ อยากดูคลิปแล้วโอ้ยกำลังจะเริ่มถ่ายเลยวันนี้ก็ไปถ่ายงานมาสองรายการก็คือฟาดหัวข่าวแล้วก็ หาไม่จำกัดจ้า ลองปักสักร้อยบ้านไหมขอเบอร์รับงานหน่อยสิ
ได้คุณแม่
ทุกคนเดี๋ยวหนูลองปักส้มจัมโบ้หกสิบซองสักร้อยบ้านนะเอ้ยไม่ใช่ส้มจัมโบ้สิเป็นส้มรุ่นสงกรานต์แต่เป็นหกสิบซองนะลองดูว่าร้อยบ้านจะได้ราคาเท่าไหร่คือปกติเราขายเก้าร้อยเก้าสิบ ป้าน้อยคิดว่า ป้าน้อยคิดว่ามันจะได้เท่าไหร่
วันนี้น่าจะมีคูปองอีกคุณแม่
จริงเหรอ
เราจะลดจึ้งอีกวันนี้เนาะ
จริงไหม
จ้า
อ่ะลองดูร้อยบ้านนะ ทำให้ถึงนะ
ทำให้ถึงจ้า
ทุกคนปกติมันเท่าไหร่ นะ ปกติมันเท่าไหร่นะ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ขอแก้วชงหน่อย โอ้ยเป็นอะไร
ใครกินกัน
โอ้ยมาค้างอะไรตอนเปิดโปร ทุกคนหนูปักให้ร้อยบ้านนะหนูอยากรู้ว่ากดได้ราคาเท่าไหร่ อยู่กินข้าวค่ะ นี่ยูนี่มีปลานี่มามีให้พี่ๆดูด้วย
ป๊าป๊า
อุ้ยถอดรองเท้าก่อนไม่เอาลูกไม่ใส่ก่อน ถอดรองเท้าก่อนซะหน่อย
ต่อนี้ด้วย
ถอดถุงเท้าด้วยเหรอคะถอดไหมคะ ถอดไหมคะ
ต่อต่อ
เกิดอะดูดู
ดูดูละ
ดูดูตะ
ป๊าป๊าป๊า
ว้ายกดได้เท่าไหร่ทุกคน หนูใส่ไว้แค่ร้อยบ้านนะ
มาเนี่ยมา
ปกติเก้าร้อยเก้าสิบ
มาเนี่ยมาเนี่ยมานี่ไป
ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบห้าบ้านนะคะหกสิบซองราคานี้
มันนี่
พันก็คือจ้า
มันนี่จะกินได้ไหม
กินค่ะลูก ส้มหกสิบซองค่ะทุกคนได้ราคานี้คือจึ้งสุดใครได้เท่าไหร่บ้าง ใครกดได้เท่าไหร่ทุกคนเหลือเชื่อมากราคาใครกดได้สามร้อยอ่ะ
กูจีไปที่
ไอ้บาซอหกสิบสองได้สามร้อยบาทได้ไงอ่ะ
ป้าป้าที่ ป้าอาจารย์
เหลือสี่สิบบ้านนะคะในตะกร้านะกดได้สี่ร้อยบาทโอ้โหทุกคน กดในตะกร้าเลยยุสา
ตา
กินอะไรจ๊ะ
ตามอน
แซลมอนแซลมอนอร่อยไหมลูก แซลมอนอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อโยยมันมีช่วยตักให้ค่ะนิดนึง
วันนี้ไปทำอะไรมาดูหมดจัง
เด็ก
เดี๋ยวลองกินสิ เอา โอ้โห
คุณแม่ใช้เลนส์นูนเนาะ
เล่น เล่น
เลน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 กลม
หน้าชัดหลังเบลอโอเค
อืมเนาะ
ส้มหกสิบซองแม่ใครกดได้ราคานี้คือดีมากนะคะอันนี้คือให้ร้อยบ้านนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันลดมากเดี๋ยวจะไปเริ่ม แต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะคะไปวาง reference นะคะเพื่อจะทำคอนเทนต์ให้กับทุกคน
แม่ตาดีจัง
เด็กก่อนนะคะวันนี้แม่มาไม่นานจ้า
มาช้า มาช้าแต่มานะ
ใช่จ้ามาทุกวันค่ะ
กดได้สามร้อยยี่ว้าย สามร้อยยี่ให้รอบเดียวนะเดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตัวนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้รอบเดียวเหลือยี่สิบบ้านค่ะ เหลือยี่สิบบ้านส้มสี่เอ่อส้มเจนหกสิบซองสี่ร้อยบาท ช่วยเหลืองอะไรส้มเจนนี่นะบอกเลยว่าสร้างภูมิคุ้มกันผิวไส้นาไส้หลายจิ้วกินเผื่อความร่อยกินเผื่อความ สดชื่นกินเผื่อความได้แรงสะใจ ราคานี่คือจึงมากนะ ติ๊กต็อก จัดให้นะแกงจังอยู่จีนอยากให้ไล่กับนันนนได้เลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยขึ้นไล่กับน้องนะ ได้ไปหกสิบซองแม่ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตามน้อง
ร้อยไม้ลูก ร้อยไม้บอกก่อน ร้อยไม้ แรงกว่าร้อยก่อนเร็ว อยู่จีนบอกร้อยก่อนร้อยไม้ เอ้ยอยู่จีนร้อยไม้อุ้ยขอบคุณหงค่ะ ว้ายขอบคุณค่ะพี่เอลิส ทุกคนหมดตะกร้านี้เดี๋ยวเจนนี่ขอไปทำคอนเทนต์กันก่อนนะ
ช่วย
น้อยผมโบ้ใช่ไหมคะ
หมดตะกร้านี้เดี๋ยวขอไปทำคอนเทนต์กันก่อนใครไม่เคยซื้อรีบซื้อรีบจิ้มนะคะ ยี่สิบบ้านสุดท้ายนะสำหรับอ่าหกสิบซองราคาพิเศษจึ้งๆแบบนี้นะคะ
โอ้โหดู
อีกสิบบ้านมีใครรับไหมอีกสิบบ้าน อีกสิบบ้านมีใครรับไหม มีใครรับไหม ไม่ต้องรีบลูกเวลาทานข้าวเรากินทีละนิดนะคะ โอ้โห อร่อยไหมลูก ที่สุดไหม ในโลกไหม อืม อุ้ยขอบคุณพวงมาลัยค่ะพี่อลิส ว้าย อิสลามทานได้จ้า เหลือห้าบ้าน ขอกินคำหนึ่ง คนเราต้องแบ่งปันกันนะลูกวันนี้ขอกินคำหนึ่ง อู้คำใหญ่ อืมคำใหญ่มาก อือหือมันมีคง ร้อยไม้บอกก่อน ร้อยไม้ ร้อยก่อน อยู่จินแรกมาร้อยก่อนร้อย ไม่ร้อยเออไม่ให้ อ๋ออามีไม่ได้เอาลูก อามีไม่ได้เอา กดไปแล้วจ้ะแม่ลดลดลด
อุ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วจริง
ป้าน้อยมายืนแป๊บนึงให้คนกดตะกร้าก่อน อุ้ยเดี๋ยวเราคุยกับแม่แจ็คก่อน
สี่ร้อยบ้าน เออสี่ร้อยบาท
จะหมดแล้วไม่ต้องบอกว่าเหลือกี่คนนะมันจะหมด
จ้ะ
วิฟิวชายแท้มา
กดได้เลยครับผม ตอนนี้จะหมดแล้วนะส้มเจนหกสิบซอง ทานได้สองเดือน กดได้เลยในตะกร้าเด้อ ป้าน้อยก็สวย อีป้ากินด้วย